DOJON_D โปรดักชั่น กสิกรรมไร้สารพิษ หนึ่งในสามอาชีพเพื่อมวลมนุษยชาติ อาชีพที่ผลิตอาหารปลอดภัยให้กับมนุษย์ และสอดคล้องกับบุญญวุฒิหมายเลขหนึ่ง ซึ่งก็คืออาหารมังสวิรัติ ซึ่งคล้ายจะเป็นคำตอบของปัญหาภาวะโลกร้อน ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามีน้อยคนเหลือเกินที่จะเข้าใจความสำคัญของกสิกรรมไร้สารพิษ ที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์ได้กล่าวเอาไว้ ปฐมอโศกก็เช่นกัน ที่ผ่านมานั้นช่างห่างไกลจากชาวสวนชาวไร่นัก เพราะส่วนใหญ่ก็มีแต่พ่อค้าแม่ขาย ซึ่งนั่นก็ทำให้ถึงแม้จะไม่ได้ทำกสิกรรม ก็มีกินมีใช้ยังไม่ได้ขัดสนอะไรนัก จนการมาถึงของไวรัสโคโรนาที่ทำให้ร้านค้าต่างๆของบวรต้องปิดตัวลง และบวรต้องปิดไม่ให้มีการเข้าออก มีแต่รายจ่ายเท่านั้นที่เพิ่มขึ้น จากการซื้อวัตถุดิบจากตลาด เราหันหัวเรือกันแทบไม่ทัน เราเพิ่งตื่นและพบว่าหากไม่มีเงิน เราก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กอมมือ และยังพึ่งพาตัวเองไม่ได้เท่านั้น จอบที่หยักใยขึ้นถูกปัดฝุ่น มีดพร้าที่เครอะสนิมถูกลับคม ถึงเวลากลับสู่การกสิกรรม หลังจากโควิด ผู้คนในบวรปฐมอโศกก็เริ่มเห็นความสำคัญของกสิกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการส่งคนไปอบรมปลูกผักบนโต๊ะที่วังน้ำเขียว หรือการที่บวรจัดตั้งทีมกสิกรรมของบวรปฐมอโศกและแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน เนินพอกินก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่การเพาะปลูกของบวรปฐมอโศกที่ถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี จนเมื่อกลางเดือนมีนาคม หลังจากได้มีการประชุมวางแผนสำหรับการเพาะปลูกของปีนี้ อาทิวเมฆนาวาบุญนิยม ก็ได้พาพนักงานโรงปุ๋ยทั้งหมด ไปสะสางพื้นที่ของเนินพอกินในวันหยุด จนในเดือนเมษายน หลังจากจบงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธออนไลน์ครั้งที่ 1 ชาวบวรปฐมอโศกก็ได้ยกขบวนกันไปปักหลักที่เนินพอกิน เกือบ1สัปดาห์เต็ม ที่ชาวชุมชน คนวัด และพนักงาน ได้ใช้เสียงหัวเราะร่วมกัน ผลไม้มากมายถูกปลูกขึ้นใน1สัปดาห์ แต่ตั้งแต่ปิดชุมชน ผู้คนก็มีเวลารดน้ำพรวนดินให้กับต้นบวรมากขึ้นทำให้ต่อมาในเดือนเมษายน ทุกคนในที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันว่า จะมีวันหยุดเพิ่มขึ้นอีก1วัน เพื่อทำวันบวร ผ่านไปไม่ถึงเดือน เนินพอกินที่เคยเห็น ก็เปลี่ยนไปจนแปลกตาด้วยฝีมือของทุกๆคน กสิกรรมเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และรอยยิ้มก็เริ่มกลายเป็นเรื่องเดียวกันกับกสิกรรม ไม่แปลกที่ปีนี้จะเป็นปีทองของกสิกรรมสำหรับบวรปฐมอโศก ที่สามารถเรียกตัวเองว่าบวรได้อย่างเต็มปากเต็มคำ เพราะกสิกรรมสร้างอาหาร คนทานสร้างบวร เจริญธรรมสำนึกดีครับ